ผู้ชมครับก็เป็นบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มี ความวุ่นวายในหลายจุดล่าสุดนะครับก็มีการประกาศให้มวลชนเดินถอยร่นขึ้นสะพานลอยกลับไปทางวิภาวดีขาเข้านะครับ หลังจากที่เมื่อสักครู่มีการยิงแก๊สน้ำมีการใช้แก๊สน้ำตาตอนนี้ แก๊สน้ำตามาถึงเราแล้วนะครับ แม้ว่า แม้ว่าจะใช้อุปกรณ์ป้องกันนะครับแต่ว่า โอเคนะครับก็ อย่างที่เห็นนะครับคุณผู้ชมขออนุญาตถอยร่น กลับไปนะครับ เพราะว่าแก๊สน้ำตานั้นมาถึงเราแล้วนะครับ ตอนนี้มวลชน ก็ ขึ้นสะพานลอยนะครับถอยร่นมาหลังจากที่ตำรวจยังคงฉีดน้ำแล้วก็ ยิงแก๊สน้ำตาอย่างต่อเนื่องเมื่อสักครู่นะครับเสียงดังอย่างน้อยประมาณสักสี่ลูกนี่นะครับที่ ระดมยิงเข้ามาทำให้มวลชนตอนนี้ถอย นะครับบางส่วนขึ้นสะพานลอยเตรียมกลับบ้านนะครับบางส่วนก็ยังคง อยู่บริเวณนี้ผมขออนุญาตเดี๋ยวอาจจะหาน้ำนะครับถ้ายังแสบตา นะครับ นี่ฮะมีการพยายาม ปัดมวลชนขึ้นไปบนสะพานลอยนะครับเพื่อให้เดินทางกลับบ้านนะครับเข้าใจว่าอย่างนั้น และเวลานี้เองนะครับ แก๊สน้ำตาค่อนข้างเข้มข้นเลยนะครับจากตรงนี้ นะฮะ คุณผู้ชมครับก็เป็นบรรยากาศไปเมื่อสักครู่นะครับ เอ่อ เดี๋ยวจะรายงาน ให้ทราบ เบื้องต้นนะครับนี่ฮะ มีความวุ่นวายเกิดขึ้นหลายครั้งมีเขตชลมุนมีการปะทะมีการใช้แก๊สน้ำตามีกระสุนยางนะครับผมคงไม่สามารถรายงาน สถานการณ์ได้ครบถ้วนนะครับแต่เบื้องต้นรายงานประมาณนี้นะฮะตอนนี้แนวตำรวจ ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับผมขออนุญาตถอย จากแนวตำรวจนะครับเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมเห็นนะครับตอนนี้คือน่าจะเป็น ข้างหน้าที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าด้านหน้าครับคุณผู้ชมเห็นนะครับมี รถ จีโน่นะครับแล้วก็แนวตำรวจควบคุมฝูงชนที่ตอนนี้กำลังขยับมานะครับ นี่ฮะก็ มีการประกาศนะครับให้มวลชน กลับตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไปนะครับมวลชนบางส่วนขึ้นสะพานลอยข้ามไปตรง มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับ ให้ดูบรรยากาศเวลานี้นะครับด้านหน้าคือแนวของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับถ้าเห็นรถ ฉีดน้ำนะครับแล้วก็ ตอนนี้บางส่วนก็โดนแก๊สน้ำตาก็ถอยร่นมาอยู่ตรงบริเวณ ใกล้ๆกับปั๊มปตทวิภาวดีนะครับ นี่ฮะตอนนี้พยายามที่จะจัดการส่งมวลชนขึ้นไปบนสะพานลอย ล่าสุดนะครับ คุณผู้ชมครับมีนี่ฮะรายงานจากเทเลแกรมนะครับ แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะครับขอเป็นหนึ่งเสียงยุติการชุมนุมจากสถานการณ์ที่รุนแรงในม็อบวันนี้ตำรวจควบคุมฝูงชนใช้ความรุนแรงต่อผู้ชุมนุมเราขอเป็นหนึ่งเสียงให้ยุติการชุมนุมนะครับนี่ฮะ อันนี้เป็นแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับประกาศให้ยุติการชุมนุมในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นแม้ว่ากลุ่มผู้จัดนะครับซึ่งคือกลุ่มรีเดมจะยังไม่มีการประกาศยุติการชุมนุมแต่มวลชนบางส่วนก็ทยอยเดินทางกลับอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงที่มีการปะทะครั้งแรกที่ผ่านมาและเวลานี้ก็กลุ่ม แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมก็ประกาศเช่นเดียวกันครับ ผมเจอคุณไมค์ภัสรวลีตอนนี้กำลังให้มวลชน ทยอยเดินทางกลับนะครับ นี่ฮะ เวลานี้เราก็จะเห็นนะครับแนวตำรวจอยู่ด้านหน้าของเรานี่เองครับ และ ขยับตอนนี้ตำรวจขยับเข้าแนวแนวเข้ามานะครับ อาจจะถอยให้คุณผู้ชม นิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวขยับตามนะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมถ้าจะเห็นรถควบคุมเอ่อรถ ฉีดน้ำอยู่ด้านหน้านะครับ มวลชนส่วนใหญ่เนี่ยเดินทาง กลับไปหมดแล้วนะครับ นี่ฮะ พยายามส่งมวลชนขึ้นบนสะพานลอยนะครับแล้วก็ กลับเดินทางกลับนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการเผชิญหน้าระหว่าง ตอนนี้แนวควบคุมฝูงชนขยับเข้ามาอีกหนึ่งรอบนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ เดี๋ยวขออนุญาตหลบ นี่ ก็ยังคงมีการประกาศให้มวลชนทยอยกลับบ้านนะครับ Facebook แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเองก็ประกาศให้ มวลชนเดินทางกลับแล้วนะครับเพราะว่า ทั้งมีการเผชิญหน้ามีการใช้แก๊สน้ำตา และมีการใช้กระสุนยาง อย่างต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้มวลชนส่วนใหญ่ก็ทยอยเดินทางขึ้นไปบนสะพานลอยนะครับเพื่อที่จะ ไปขึ้นรถอีกฝั่งหนึ่ง ใช่ครับ ตรงนี้ก็นี่ฮะแนวตำรวจขยับเข้ามาเรื่อยๆครับ เนี่ยถอย โอ้ย โอ้ยมีการใช้แก๊สน้ำตาแล้วครับ มีการใช้แก๊สน้ำตาแล้วครับ ขอถอยไกลๆนะครับอาจจะมีการใช้ กระสุนยาง นะครับ จริงๆมีการประกาศให้ยุตินะครับ ให้มวลชนนี่ฮะ มวลชนก็ จะเดินทางกลับบ้านนะครับแต่ว่ามีการยิงแก๊สน้ำตาและประชิดแนวอย่างต่อเนื่องครับคุณผู้ชม เวลานี้ผมยืนอยู่บนถนนวิภาวดีนะครับกำลังวิ่ง นี่ฮะ จริงๆมีการประกาศยุติและประชาชนก็ทยอยขึ้นสะพานลอยเพื่อกลับบ้านนะครับแต่ยังมีการยิงแก๊สน้ำตาอย่างต่อเนื่อง ขออนุญาต ถอยนะครับ ขออนุญาตถอยนะครับ ไกลนิดนึงนะครับ แก๊สน้ำตา อ่ะมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ นี่ฮะ ไอฟุ้งละอองแก๊สน้ำตาคุณผู้ชมเห็นนะครับที่อยู่บริเวณ หน้าจอขณะนี้ เมื่อสักครู่ผมแจ้งไปแล้วนะครับคุณผู้ชมว่าแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมและแกนนำกลุ่มราษฎรที่อยู่ในที่ชุมนุมเนี่ย ส่งมวลชนขึ้นสะพานลอยตรงนี้นะครับ <coughs> นะครับ ขึ้นสะพานลอยเพื่อที่จะ เดินคุณผู้ชมครับ ผม เดี๋ยวครับ เดี๋ยวนะครับ แกะน้ำตา และกระสุนยางนะครับ ขอ ถอยนะครับ ตอนนี้มวลชนกลับบ้านเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับคุณผู้ชม ที่อยู่บริเวณนี้ก็จะเป็น เจ้าหน้าที่กาด แต่ว่า เอ่อ นี่ฮะ